มันมี bug ใหม่นะครับ ผม test ให้แล้ว ก็ในส่วนของอัปเดตใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบางเครื่องเป็นหรือเปล่านะ ก็มีส่วนของภาพ เอช ดี เอ็ม อาร์ ของในส่วนวิดีโอเปิดตัวนะครับสำหรับใครอัปเดตมาก็จะเป็นนะ แต่บางเครื่องก็ไม่เป็นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอะไร อาจจะเป็นที่ในส่วนของ Customize หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ในส่วนของ login ฟรีนะครับ เล่นครบสามเกมนะ อย่าลืมทำกันนะครับ quest มันไม่ค่อยยากมาก แล้วก็ในส่วนของ Heino นะ เดี๋ยวเราอัปเดตใหม่ก็แล้วกัน ในส่วนของ Heino รับได้เลยนะครับ ถ้าเราทำ quest นะ quest มันไม่ค่อยยากนะครับ quest นี้เราอัปเดตกิจกรรมไปแล้วนะ เราเคยพูดไปแล้วครับ quest แยกเนาะ แล้วการฝึกฝนของ Heino ครับ มีในส่วนของ <laughs> ท่า emote emote อะไร ไม่รู้ แต่มันน่ารักดี แล้วก็ในส่วนของภาพโปรไฟล์ครับ ผมชอบภาพโปรไฟล์เสร็จแล้วนะ เท่ดี ก็เดี๋ยวมาดูเกมไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูท่าเปิดตัว Heino ก่อนเข้าเกมไหม
มุ่งมั่นเท่านั้นที่เอาชนะโชคชะตาได้
นี่จงมุ่งมั่นเท่านั้น ที่เอาชนะโชคชะตา เอ้ย ก็เป็นการสงสัยว่าเจ้าของคลิปหรือเจ้าของช่องเคยเล่นไหมก็เล่นในเซิร์ฟ เออในเกมหนึ่งจักรวาลนะครับ เคยเล่นมาแล้วนะ หลายใต้นะครับ ขึ้น ยี่สิบสาม ดาวมั้งของฝั่งนู้นเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมกันว่า ไปเดี๋ยวก็ส่วนนี้รูป art art ของนางครับไป
สู่ ROV
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นในส่วนของ Heino นะ อืม Heino ในส่วนของตำแหน่ง offlane นะครับ จริงๆตัวมันไปได้ทั้ง mid lane offlane แล้วก็ jungle นะส่วนตัวมองว่าเอาไป
ฉันไม่ยอมรับการกระทำที่โง่เขลาหรอกนะ
carry ได้ด้วย เจิมเถอะ แต่ build นี้จะเป็น build ในส่วนของการแก้ทางของฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเป็นในส่วนของบิโลนะ
ความยากลำบากจะทำให้มนุษย์เผยธาตุแท้ออกมา
บิโล offlane นะครับ เราจะต้องแก้ทางเขานะครับ คือเรา build damage ล้วนมันก็ เราจะยืนไม่ค่อยได้นะครับ
หอกแห่งโชคชะตา
จะมีอีกวิธีหนึ่งในการใช้ดาบก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดก็คือกดสองให้โดนคนครับ แค่นั้นเลย ถึงจะเปลี่ยนเป็นการใช้ดาบ แล้วมันก็อึดมาก
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ใช่ ประมาณนี้นะ บินโลก็จะได้เปรียบในส่วนของตรงนี้นะครับ คือพอเวลสองเราถึงจะมีโอกาสในการที่สวนเขานะ อืม ตัวละครมันเป็นตัวละครระยะครับ skill play ค่อนข้างสูงนะตัวมันอะแต่ไม่ยากมาก เห็นไหม เรา flick ออกครับ ไม่งั้นเราโดนนะ ก็
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
ตอนนี้เป็นในส่วนของวีล่าเก็บไปครับอันนี้น้องก๊อตมาเล่นด้วยนะ มีก้า มีก๊อตนะครับตานี้ก็
จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครทั้งนั้น
ขบวนการกอไก่
จุดตกต่ำของชีวิตจะทำให้คุณมองเห็นจิตใจผู้คน
มีเกตมีเกต พี่เอกพี่เอก ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะ ส่วนท่า warp ก็ใช้ท่าเดิมนะ เพราะว่ามันอลังการดี ท่า warp เงินแคปแล้วมันดู มันแสบตาไปหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกลับนะครับช่วงเบื่อเบื่อท่า
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
warp นี้ รอให้ใช้จนเบื่อกัน ส่วนรองเท้าเราใช้เบสของเพชชี่บูทนะครับ อืม ผมไม่แน่ใจว่า late game ผมเปลี่ยนหรือเปล่านะ แต่น่าจะเปลี่ยนมั้ง เปลี่ยนไปใช้ในส่วนของเอ่อรองเท้าเจาะร้อยเวทนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ
บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาชะตา
เพราะว่ารอบนี้คือ Heino ครับปาโดนไงก็แรง ใช่ ถ้าเราสองโดนเราก็มีโอกาสในการ trade กับเขาได้นานขึ้นนะครับ เอาง่ายๆก็คือสองโดนเมื่อไหร่ก็คือ fighter เมื่อนั้นนะครับ แล้วสองเวลา creep มันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะฮิวเลือดแรงมากนะ อืม ฮิวเลือดแบบจบจ้าบเลยครับ เมื่อกี้เก็บ kill ในส่วนของไบรท์นะ หรือเปล่า หรือผมหลอน เห็นไหมแรงไหมใส่ creep นะต้นเกมนะเนี่ยเวลสามนะ
หอกแห่งโชคชะตา
แรงนะ อืม แล้วมันถี่ครับ
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
คือ cooldown นางน้อยนะครับ ในส่วนของ Heino นะ cooldown ไม่ค่อย ไม่ค่อยนานนะ แล้วตัวมัน poke เรื่อยๆนะ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
คือเผื่อใครสงสัยนะ มันมีคือ skill มันอะ aimbot ได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ในหญ้า แล้วปาโดนรอบแรกอะแล้วถ้าเราปาซ้ำอะมันก็ยังจะโดนฝั่งตรงข้ามอยู่ดีนะครับมันจะพุ่งไปหานะ
ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์
อืม ระบบ aimbot ของในส่วนของ Heino ก็คือเอาง่ายๆคือ skill ของ skill หนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจมันคือ passive ติดตัวหรือมันเป็นเฉพาะ skill หนึ่งกันแน่นะ แต่ส่วนตัวมองว่าตัวมันก็โอเคนะ เล่นไม่แย่ เล่นไม่ยากก็ละนี่ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนดาบนะ พอเราเปลี่ยนเป็นดาบปุ๊บ เราจะอึดขึ้น สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมอึดปะประมาณนี้ อึดมากนะ ใช้ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ เก็บ kill ในส่วนของเรานะ แล้วก็ฮิวเลือดแรง สั้นๆก็คือมี creep เยอะๆ ปาหนึ่งครั้ง จบจ้าบเลยผมบอกให้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของก้านะครับ ก้าเล่นในส่วนของดอเรียนะ แต่ตานี้ไม่ได้ทำ combo level สิบห้านะครับ เพราะว่าตานี้ไม่จบไวนะครับ ถึงแม้เราจะบอกจบไวแต่มันก็สิบกว่านาทีนะ ตอนถ่ายนะครับ อืม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตา
นี่นะ นี่แค่ skill หนึ่งครั้งเดียวนะ เหมือนเพื่อนผมจะโดนลาก ฉุดกระชากลากถู
มองออกไปสู่อนาคต หอกแห่งโชคชะตา
เห็นปะ ปาไม่โดนมันก็ยังมี aimbot ในส่วนของสองแฉกพุ่งไปหาอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ แต่ตัวมันเล่นสนุกนะ ส่วนตัวมองว่าตัวมันเล่นสนุกมาก อืม ตัวมันสนุกเลยแหละ ใช่ แล้วก็ตัวมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับนี่สังเกตดีๆ
เอาชีวิตเป็นเดิมพันหมุนทวนเวลา
กดย้อนกลับประมาณนี้
โชคชะตาอยู่ในกำมือฉัน
แล้วก็กดใช้ดาบใหม่ประมาณนี้นะครับ combo คร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของตอนที่รีเลือดป้อมด้วยนะครับ เราไม่ได้ทำแต่ฝั่งตรงข้ามทำ <laughs> ใช่ ผมไม่กล้าลงใน rank นะ ใน rank นี่ผมไปนั่งเล่นเด็กต้าอยู่ เด็กต้านี่โหดมาก
อย่าพลาดโอกาส
แล้วก็โรลิออนนะครับ โรลิออนยังไม่ได้ลอง แต่โรลิออนนี่ปรับมาค่อนข้างที่จะ work เล่นคู่เด็กต้าได้อยู่พอสมควร คือถ้าสองตัวนี้อยู่ทีมเดียวกันก็น่าจะนรก
ชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
อยู่ครับ แต่ถ้ามี Heino ด้วย ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน
เอาชีวิตเป็นเดิม
เพราะ Heino มันป่าได้ไง อืม แต่เราไม่เอามาป่าครับเราเอามา offlane นะ
อย่าพลาดโอกาส
เราสายเลือด offlane อยู่แล้ว สายเลือด offlane อย่างเราใช้ก็ป่ากัน
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
โอ้ยสองพลาดผม ผมน่าพลาด เรียบร้อย โรงเรียนจีน จบเลยจบสิ้นแล้ว ไบเข้าปา skill แม่นนะครับก็ตานี้ไบเล่นดีมากนะ ถ้าใครสังเกตดีๆในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยเขาปาโดนตลอดนะครับ ปาโดนในที่นี้คือไม่ใช่โดนแค่ปาอย่างเดียวนะโดนสองจึกก็มันมีสองฮิตนะครับถ้าคือโดนฮิตแรกอะ ปลายแล้วที่สองฮิตกลางคือ stun นะครับ
ทุกความสิ้นหวังจะต้องพบเจออะไรที่แตกต่าง
คร่าวๆมันจะประมาณนี้นะ อยู่ดีก็ lag เฉยเลยงงมาก นะครับขาย lag ประมาณนี้ เกมมันอัปเดตมามัน optimize ไม่ค่อยดีนะ อืมต้องรอสักวันสองวันนะครับ วันกว่าๆสองวันน่าจะดีขึ้น
หลุดพ้นจากพันธนาการ
แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน แต่นานครับนานกว่าได้ถ่าย
โชคชะตามันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
วันนี้มีสองคลิปนะรอดู
อย่าเลือกทางผิดก็แล้วกัน
อืมสำหรับใครที่อยากจะ ดูความเคิร์ดของผมนะครับ Heino ฝั่งตรงข้ามเก็บไปนะ ต้องเล่นโหมดนี้แหละไม่งั้นโดนแบน แบนกระจายผมบอกให้ เขาไม่ปล่อยให้หลุดหรอกครับ Heino หลังๆมาไม่ค่อยมีคนแบนมาจ้านี่เรื่องจริง
การกระทำต่างหากที่ตัดสินโชคชะตา
มาจ้ามาโดนแก้ได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะแต่ก็แก้ยากอยู่ เห็นไหมสังเกตดีๆผมออกเฟชชี่บูทกับอาโคนี่นะ ดู skill หนึ่งนะ ulti ประมาณนี้ครับ ไวไหมเพื่อนผมบอกอยู่ว่าตอนผมกด ulti กด กดแบบถึงที่ถึงขิงมาก อันนี้แล้วก็ดอเรียก็เรียน ulti ให้เรา แค่ตัวมัน combo ประมาณนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยยากมากนะสังเกตดีๆ skill หนึ่งเราเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ
จงย้อน
นี่นะเห็นปะเวลาเรา poke แรงแรงแบบแรงเลยอ่ะ เห็นปะ
เส้นได้แห่ง
แรงมากดูดิ แรงปะ
หอกแห่งโชคชะตา
แรงสุดๆแรงถึงวิถึงคินอันนี้คืออาโกนี่นะ ทุกคนฟังไม่ผิดอันนี้คืออาโกนี่นะเว้ย
มองออกไปสู่อนาคต
เนี่ยนี่คืออาโกนี่ แรงมาก แรงแบบแรงถึงใจเลย ง่ายๆก็คือต้นเกมออกอาโกนี่ผมอะ
หอกแห่งโชคชะตา
ผมเน้น poke ไง ใช่ ที่บ้าน ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆส่วนตัว ผมให้ตัวละครมาเล่นระดับปานกลางครับไม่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 ง่ายเกินไปไม่ยากไป ยากสุดจะมีในส่วนของไอ้นี่ครับ เล็งตอนเล็งเขาเรียกว่าอะไรนะเล็งถ้าสองบางครั้งสองไม่โดนมันไม่แปลงร่างให้นะอืมมันจะไม่เปลี่ยนเป็นดาบให้นะครับดาบคู่นะ อืม
หลุดพ้นจากพันธนาจงย้อน
สวยอยู่ประมาณนี้ครับ
Destroyed a tower.
แต่ฝั่งตรงข้ามเขาไอ้นี่นะขนาดเราจุกหลบแล้วนะครับแต่เสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตัว ไฟหน้า เดือดอยู่ คร่าวๆวันนี้ คลิปนี้อาจจะนานหน่อย
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
ทนฟังเสียงผมไปก่อนก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบ และรักในเสียงผมก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ <laughs> ดูต่อนะ ผมพากย์ให้เรื่อยๆ ผมเป็นคนชอบพากย์อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่เดือนเมษามันร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามหาที่เย็นๆ แล้วก็ดู ถ้าสมมติว่ามีครอบครัวที่แบบว่าเป็นผู้สูงอายุก็ดูแลพวกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นมันร้อนมาก
ทุกความสิ้นหวังจะต้องพบเจออะไรที่แตก
มันไม่ได้เย็นหรอกมันร้อนแบบร้อนเลย สำหรับใครที่เขาไม่ได้ติดแอร์อาจจะมีแบบพัดลมมีไอ้นั่นนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันจะร้อนแบบร้อนสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ร้อนมาก อัดเสียงมันห้ามเปิดแบบมีทรงมีเสียงนิดนึงเลยครับ แล้วห้องก็ต้องเป็นห้องที่ทึบ สุดๆ ผมบอกให้สุดๆเลย ใช่ สุดๆไปเลย อืมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวว่าโอเคนะ Heino
หอกแห่งโชคชะตา
ตัวมันไม่ได้ ยากถึงขั้นที่แบบว่าเล่นไม่ได้ ด้วยด้วยความที่ว่าเราเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วมั้งครับ เราก็เลยอาจจะพูดได้ค่อนข้างที่จะ พอสมควร ตัวมันคล้ายใครเหรอ
บาง
ผมพูดได้เหรอ
เราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้
ผมพูดได้ใช่ไหม skill หนึ่งแค่คล้ายทูเลนอะ แต่ไม่ใช่ทูเลนอะ
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
ทูเลนอาจจะเล่นยากกว่าด้วยซ้ำแค่นั้นเองครับ ใช่ เพราะ Heino มันมี aimbot ครับแค่นั้นเลย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
มี ย้อนเวลาแค่นั้นเลยครับตัวมันแค่ตายยากแล้วก็แรงอึด
ความยากลำบาก จะทำให้มันเผยท่าแท้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สั้นๆเลยครับ เป็น fighter ได้เป็น mage ได้ครับ
เห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน
ข้อดีของมันมี มีเยอะมาก เวลาเข้า site หรือเวลาแบบจะเล่นจะทำระยะจริงๆ มันก็ทำได้ครับ
อย่าพลาดโอโชคชะตาห่วย
เห็นไหมจังหวะเนี้ยกลับ แล้วเพื่อนผมอยู่มุมนี้ ผมเล่นไม่ได้
ชั่วร้าย
เยอะเกิน <laughs> เขามีโดเรียด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะยากไปหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ ในส่วนของเกมนี้นะ ทำไมเราไม่ตัดฉากตอนตายออกเพราะว่าผมจะให้ทุกคนดูว่าไอเทมผมค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าผมจะขึ้นตัดเลือดแล้วนะ เพราะว่าเรา เจอตัวละครรีเลือดอย่างพวกเฮเลน ดอเรีย แล้วก็ บิลโลนะครับ ถ้า mid เราไม่ออก เราก็ออก นี่สังเกตดีๆว่ารองเท้าผมเปลี่ยนเป็นเจาะร้อยนะครับ
ทุกความสิ้นหวังจะต้องพบเจออะไรที่แตกต่าง
ประมาณนี้นะ ก็เผื่อสงสัยว่าทำไมไม่อ่านในคลิป frame rate มันลดครับ มาพากย์ข้างนอกดีกว่าแค่นั้นเอง สั้นๆได้ได้อรรถรสในการฟังด้วยเพื่อแบบผมจะคิดคิดคำพิเศษพิเศษได้ แบบคิดมุกแบบ เดือดเดือดได้ประมาณนั้น เล่นหน้างานแล้วมันหยาบโลนเกิน
การกระทำ
ใช่
สอง
เอาสาระบ้างช่องเรามันเน้นสาระนะครับ นี่นะประมาณนี้ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน
เวลาเราสไลด์หลบหรือสไลด์ปลาครับคือตัวละครมันค่อนข้าง curve นะ curve ชนิดที่แบบว่าใช้ได้เลยครับ แม้สังเกตดีๆ ประมาณนี้ ดู skill หนึ่ง แรงไหม แรงนะ อาโกนี่นะ อาโกนี่กับสตาฟนะ แรงนะ นี่คือร่างดาบครับ แรง ขนาดเป็นร่างที่ปลาเป็นปลาไอ้นี่ ปลาเข็มไปด้านหน้าก็แรงครับ เป็นไม้เท้าถ้าผมจำไม่ผิดไม้เท้าปะไม้เท้าแห่งกาลเวลาปะลืม จำไม่ได้ ผมหยุดเล่นจักรวาลนั้นมาสักพักครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเคิร์ดแค่นั้นเอง
หอกแห่งโชคชะตา
ประมาณนี้ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้
โชคชะตาจะเอียงมาทางคำสั่งชะตาหวน
ก็เรารีกลับนะครับ เพื่อเลือดที่ดีกว่า ที่สังเกตดีๆ จังหวะไหนที่เราปาไม่โดนดาบบางครั้งเราก็เหนื่อยนะครับ เห็นไหม จังหวะไหนถอยได้ถอย จังหวะไหนเล่นได้เล่นนะครับ นี่ประมาณนี้เพื่อนผมกดฮิวให้อยู่นะ คือจะสังเกตตอนที่เราได้ใช้ดาบเนี่ย ผมจะไม่พยายามสไลด์หนีเลยนะ เพราะว่าผมจะเก็บดาบไปตลอด กันบินโลมาล้วงนะครับ บางครั้งเรากดสไลด์เราไม่โดนตัวเขา มันก็เหมือนกับใช้สไลด์ฟรีอ่ะ
ความยากลำบาก จะทำให้มนุษย์เผยธาตุแท้
อืม ดีไม่ดีสไลด์ไปหาเขาเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รู้สึกยูหนึ่งผม ไม่โดน
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
แรงไหม
หอกแห่งโชคชะตา
แรงไหม แตก ผมก็แตก แต่ก้างอยู่นะครับ ก้ามเดินไล่ ดูก้ามมันเลย ประมาณนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของโดเรีย มารีวิวก้า เออ นั่นดิ ไม่ได้มารีวิวตัวเราแล้ว ตัวเรามัน ตัวเรามันไม่ค่อยยากมากครับ ส่วนตัวมองว่าตัวมัน ตัวมันเอามา offlane สนุก แค่นั้นเลย มันกดดันเลนง่าย แค่นั้นเองครับ แล้วก็เขาถ้าจะเคาน์เตอร์แบบเขาเขาแบบโถมมาเยอะๆ ก็กดสองยัดเลย สองแล้วหนึ่งเลยครับ มันจะได้รีเลือดเยอะนะครับ ค่อนข้างจะขี้โม้ ตัวมัน ตัวมันโอ้อวดขี้โม้มาก
เจออะไร
แต่ผมไม่อยากลอง เออ ใครจะทำ ใครจะทำคลิปก่อนผมหรือทำคลิปหลังผมก็ ผมอยากเห็นเซตนั้นน่ะ เซตที่เอามา combo กับดาบอึดอะ ใครทำได้บ้างอะฟอสการ์ดดาบอึดอะ
มองออกไปสู่อนาคต
ลองทำหน่อยผมอยากเห็นนะ ใครก็ได้สักคนหนึ่ง ผมขอ
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ผมขอสักช่องได้ไหม แบบเขาทำให้ผมเห็นนะ ผมชอบดาบอึดมากเลย ผมอยากลองกับทุกตัวที่ว่ามันมี skill พวกป่าครับ แล้วก็มี skill ตั้งรับ skill โจมตี skill ป้องกัน อืม skill ที่แบบทำให้เรารอดตายได้ง่าย คือตัวมันครบเครื่องนะ ตัวมันครบเครื่องมาก
หอกแห่งโชคชะตา
เสียอย่างเดียวคือสองมันสไลด์ได้แค่รอบเดียวครับ แค่นั้นเอง
พัฒนาการ
อืม ถ้าสองมันเก็บเกรดได้ก็คือมันจะโกงกว่านี้ครับโกงแบบ
หอกแห่งโชคชะตา
โกงชนิดที่แบบว่า โกงเกินอ่ะ แค่นี้ก็สุดๆแล้วครับ นี่อาโกนี่นะ ทุกคน นี่อาโกนี่นะ
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่
จำไว้แค่นี้นะ ในคลิปเนี่ยผมจะย้ำว่าคำว่าอาโกนี่เสมอนะครับ เพราะว่า
จงย้อนกลับ
เยอะครับ มันเยอะมาก ผมไม่รู้จะเล่นไงเลย เยอะเกิน ช็อตนี้ถ้าผมจำไม่ผิด พวกผมจะพลาดนะ จะมีแค่ไบร์ทเนี่ยแหละครับที่ไม่พลาดนะครับ เขาจะพยายามยื้อ fight ตลอดนะ แบบบางจังหวะเราเล่นเยอะเกินไป แล้วก็เขาก็จะยื้อ fight เราตลอด ส่วนก้าโดนบิโลเก็บไปนะครับ แม่เงือกสาว นี่นะ แม้เขายื้อไว้ตลอดเลยนะครับเขาพยายามเล่น ส่วนสจวตแปะโดนโดเรีย เก็บไป แต่สจวตเก็บแวนได้นะครับ ส่วนตัวมองว่าโอเค ยื้อไฟได้ให้ผมเกิดนะครับ เขาจบบ้านเราไม่ได้เหรอครับ เราเกิดเกิดทันสี่วิหนึ่งสองหนึ่งศูนย์
ทุกความสิ้นหวังจะต้องพบเจออะไรที่แตกต่าง
ผมมาแล้ว
อย่าพลาดโอกาส
เราได้ดาบแล้ว นี่เดี๋ยวพอเรามีดาบเราห้าวมากเลยนะ
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกหมุนทวนเวลา
ประมาณนี้ส่วนก๊อตเล่นวีล่านะ skin skin บอลเลอร์พาร์ทนะครับ คือตัวเราอ่ะจะเดินไล่ไม่ค่อยโหดมากถ้าเจอพวก sup ที่เป็นประเภทที่แบบขัดจังหวะวงกว้างครับ
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
พวกเซเฟล่า เซเฟล่า sup ก็อาจจะเหนื่อยถ้าเราอ่ะ
หอกแห่งโชคชะตา
ถ้าเราปาโดนก็คุ้มปาไม่โดนก็เหนื่อยครับ
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน
เห็นไหมเราปาหนึ่งโดน ก็เจ็บนะสังเกตดีๆสองเรา cooldown ไวมากนะครับประมาณนี้เซตที่ผมจะเล่น
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
แล้วตัวมันก็ใช้ mana ไม่ค่อยเยอะ สั้นๆ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ปาได้เรื่อยๆโอ้โหพลังแฝงผมเด้งเลยเมื่อกี้
หอกแห่งโชคชะตา
เจ็บเกิน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าเราเน้นสาย damage pure อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง
เอาชีวิตเป็นจงย้อนกลับ
ใช่ มันจะไม่มี มันจะไม่ค่อยมีใครยืนครับ เพราะว่า sup เราเป็นดอเรียนะ
กวาดล้างความชั่ว
สังเกตช็อตนี้นะครับ นานปะนาน
จุดตกต่ำของชีวิตจะทำให้คนมองเห็นจิตใจผู้คน
นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมก็ warp กลับบ้านไปกันนะ ก็คงน่าจบละเขาตายห้านะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ ส่วนตัวมองว่าตัวมันก็ระดับปานกลางครับ แต่ความเก่งผมให้เวอร์นะ คือมันเก่งมาก เก่งแบบเก่งเลยอะเก่งแบบเก่งเลยครับ
อย่าพลาดโอกาส
ใช้ได้เลย อืม เล่นคู่พลังแฝงอึดก็ได้นะครับ ถ้ายืน offlane นะ ยืน mid lane ก็พลังแฝง damage Holy Thunder ก็ได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Heino จะพูดดอเรียแล้ว Heino นะครับ ใน patch ที่เข้ามาล่าสุดแล้วเซิร์ฟไทยแจกนะครับ แจกแจก ก็อย่าลืมไปรับกันทำ quest ง่ายครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่น RoV ทุกวันก็รับง่ายครับ ตัวละครมันเป็นตัวละครที่แจกจากกิจกรรมนะครับ ก็คร่าวๆก็ ประมาณนี้ครับ
We mend errors.
เอ พีได้แก่ไบค์นั่นเองนะครับไบค์ก็เล่นดีนะ เขาเก็บงานค่อนข้างโหดอยู่ครับ คือ combo ฝั่งเราเนี่ย โดเรียเนี่ยรีให้ได้ทุกคนเลยครับ รี ulti ให้ได้ทุกคนเลย รีได้ยันไบค์อ่ะ จริง ก็มันอาจจะดีหน่อยนะ ตรงที่ว่าเรามีดอเรียด้วย ก็เลยคุ้มหน่อย ไม่ได้ทำ passive level สิบห้าเลยเสียใจหน่อย ผมมาเสียใจเลย so sad กุญแจมือเอ้ย so sad กุญแจมือ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Heino เนาะ
ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่เอาชนะโชคชะตาได้
เสียงภาคไทยค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ฉายาพี่แกคือ Fate's Beckon นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแปลตรงตัวหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวมองว่ามันเบียว แล้วภาคไทยก็ อย่ากดยั่วยุบ่อยนะครับ กดยั่วยุบ่อยนี่น่าจะโดนส้นเท้าได้เยอะพอสมควรเลย ยั่วยุแม่งเดือดมาก น่าจะเป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่กดยั่วยุแล้วแบบ ผมบอกคำเดียวว่าหน้าหน้าโดนจริงๆ หน้าโดนกระทืบ <laughs> ก็ส่วนตัวบอกว่าตัวมันเก่งนะครับ อืม จะได้ ไหนสองคนเป็นไงบ้าง สองตัวนี้เป็นไงบ้าง อ้าวเสียงอะไรน่ะ ใครเขาทำอะไรเสียงก็แก๊กก็แก๊กใครเขาทำอะไร
ไม่เป็นไร
สรุปแล้ว Heino ในสายตาพวกมึง เก่งไหม
ก็เก่งดีแต่เสียดายที่เขาทำมันต้องรออันติเต็ม
เอาไม่งั้นมันก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอุ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม่ได้แบบรีป้อมอะอยากเห็นฉากรีป้อมมากเลยเสียดาย
เห็นเลยกูเจอแล้วไง
ก็เห็นไงเมื่อกี้รีเลือดเต็ม <laughs> อย่างฮาเลย เข้าๆมานี้แล้วกันครับ ก็ชอบไลค์ด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจให้คนทำคลิปไหมครับส่วนจะเป็นคลิปได้ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะ วันนี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันไม่แน่ใจว่าวันนี้จะลงสองคลิปหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันไปจากประดุสแปดอาร์ตของพี่แกครับ จงหยุดเวลา หมุนทวนเวลา ไงเฟี้ยวไปไปบอลลัมซิง